อยากจะทราบแล้วว่าสองคันที่คุณเติ้ลจัดแน่นมาเนี่ยมันมีรถอะไรบ้างคะ
มีทั้งค่ายจากโทซีตรองนะครับ แล้วก็ค่ายพรีเมียมคุณภาพจากญี่ปุ่นอย่าง Lexus ด้วย ส่วนจะเป็นรุ่นไหนอะไรยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันได้เลยครับ
ช่วงรหัสลับ DNA
ภาพลับเฉพาะที่เห็นกันอยู่ตอนนี้ แสดงให้เราเห็นว่าพวกเราได้เข้าใกล้ความจริงแล้วกับ Citroen C4 Picasso ใหม่ ซึ่งซีตรองทิ้งช่วง Picasso ใหม่ห่างจากรุ่นแรกไปนานถึง 10 ปี Picasso รุ่นแรก เปิดตัวที่งานมหกรรมยานยนต์ปารีสเมื่อปี 2006 ส่วน Picasso ใหม่ ก็ถูกกำหนดไว้ว่าจะมาเปิดตัวให้ทันมหกรรมยานยนต์ปารีส 2012 ที่จะมีขึ้นในปลายเดือนกันยายนนี้ ส่วนจะทันหรือไม่ อันนี้ก็ต้องรอติดตามดูกันได้ครับ เอาละครับกลับมาที่ชุดภาพของเรากันต่อ Citroen C4 Picasso ใหม่ ถูกพรางตัวไว้ตั้งแต่หัวจรดท้าย เรียกว่ายากจะหยั่งรู้ถึงเนื้อแท้ที่อยู่ใต้ชุดพรางนี้เหลือเกิน ซึ่งก็ทำให้นักวิจารณ์ทั้งหลาย รวมทั้งเราคิดว่าถ้า Citroen C4 Picasso ในรุ่นปัจจุบัน จัดว่าเป็นรถที่ให้ประสบการณ์ในด้านต่างๆ กับนักขับได้อย่างยอดเยี่ยมแล้ว หาก C4 Picasso ใหม่ จะเข้ามาแทนที่ก็คงจะเป็นความท้าทายที่ต้องใช้ความสามารถอย่างมากในด้านการออกแบบ นอกจากนี้ยังมีเสียงลือเสียงเล่าว่า นับจากนี้ไปในรุ่น C Series ของ Citroen จะมีลักษณะการออกแบบไปในทิศทางที่ให้ความรู้สึกอนุรักษ์นิยมมากขึ้น แยกออกจากสายพันธุ์ DS ที่ไม่สนแนวอนุรักษ์นิยม ทั้งนี้ก็เพื่อให้ DS นั้นเข้ามาเติมช่องว่างของลายสินค้าให้เต็ม ซึ่งภาพเหล่านี้น่าจะยืนยันถึงข่าวลือที่ผมบอกได้ในระดับหนึ่ง แต่ผมว่า C4 Picasso ใหม่ก็ยังมีกลิ่นอายของรุ่นเดิมอยู่บ้างในบางส่วน หากดูจากล้อ เราจะเห็นได้ว่ามีการออกแบบเหมือนใบพัดเทอร์ไบน์ที่ให้ความสวยงาม และหน้าต่างเล็กๆหลังเสา A-pillar ที่เป็นความต่อเนื่องมาจาก Citroen C4 Picasso รุ่นเดิมครับ ส่วนอีกคันที่ผมบอกไปว่าเป็นแบรนด์ดังระดับพรีเมียมของญี่ปุ่น นั่นคือ Lexus ในรุ่น ISF Cabrio รถยนต์นั่งสมรรถนะสูงที่ทางค่ายตั้งใจให้ลงมาประกบติดกับรถในตระกูล M ของ BMW แบบตัวต่อตัว รุ่นต่อรุ่น และถึงแม้ว่า ISF จะไม่ได้ผลิตออกจำหน่ายเป็นจำนวนมาก แต่เขาก็ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในทางบวกเป็นอย่างมากเช่นกัน และส่วนใหญ่ของคำวิจารณ์นั้น ก็เน้นย้ำว่าประสบการณ์ใหม่ที่ยอดเยี่ยมจะเกิดขึ้นทันทีที่ Cabrio ทำงาน ขุมพลังของ Lexus ISF Cabrio คือเครื่องยนต์ V8 ความจุ 5,000 ซีซี ซึ่งเป็นบล็อกเดียวกับที่ใช้ในรุ่นซีดานทำงานร่วมกับระบบส่งกำลังแบบเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะ ซึ่งเขาให้แรงบิดที่มากกว่า M3 แต่ก็ยังไม่มากพอจะไปวัดกับ C63 AMG ของ Mercedes ได้ ภายนอกของ ISF Cabrio จากที่เห็นขณะกำลังทดสอบความแรงและความเร็วในสนามนูบวกริงประเทศเยอรมนี ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากรุ่นซีดานมากนัก เท่าที่เห็นมีปีกหลังขนาดใหญ่อยู่บนฝากระโปรงท้ายและปลายท่อไอเสีย 4 ท่อ ซึ่งเปลี่ยนจากรูปวงรีเป็นทรงกลมเท่านั้น จริงๆแล้วนะครับผมว่าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่จมูกและฝากระโปรงหน้า ให้ดูเผ็ดร้อนสมกับสมรรถนะมากกว่านี้ เพราะขนาดเปอร์โย 208 ยังมีฝากระโปรงหน้าที่เข้มสะดุดตามากกว่านี้เลย
มาสองคันจัดเต็มเลยนะคะคุณเพื่อน
แน่นอนอยู่แล้วครับ มีเรื่องดีๆ เราต้องไม่รีรอที่จะมานำเสนอให้คุณผู้ชมทราบกัน ให้สมกับเป็นวาไรตี้ยานยนต์ของคนทันสมัยครับผม
<laughs> เยี่ยมสุดๆไปเลย พูดเรื่องดีๆพูดจะเสียงนุ่มทันที
แน่นอนครับ
เอาไปต่อกันอีกช่วงหนึ่งของเรากันดีกว่านะคะ ในช่วง X-Ray เป็นเรื่อง
ระบบเบรกครับผม
ช่วง X-Ray สนับสนุนโดย
ใหม่ Chevrolet Sonic So You.
เรามาเริ่มกันที่ระบบเบรกแบบป้องกันล้อตาย หรือล้อล็อกได้โดยอัตโนมัติ ซึ่งรู้จักกันดีในชื่อระบบ ABS หรือ Anti-Lock Brake System กลายเป็นเทคโนโลยีเบรกที่ช่วยป้องกันผู้ใช้รถทั่วโลกไม่ให้บาดเจ็บและล้มตายได้ไม่น้อย จากการเบรกฉุกเฉิน ระบบนี้จะลดแรงเบรกที่ล้อแต่ละล้อได้อย่างรวดเร็วทันทีทันใด ขณะที่ล้อกำลังจะล็อกหรือตาย แล้วก็กลับให้แรงเบรกใหม่ได้ทันทีทันใดตอนล้อกลิ้งต่อ เหมือนผู้ขับเหยียบแป้นเบรกอย่างแรงแล้วปล่อย แล้วเหยียบซ้ำสลับกันไป แต่มันเก่งกว่าคนหลายเท่า เพราะทำแบบนี้ได้หลายครั้งใน1 วินาที รถจะใช้ระยะทางเบรกสั้นมากบนถนนลื่น ผู้ขับสามารถออกแรงเหยียบแป้นเบรกได้อย่างแรงเต็มที่โดยไม่ต้องยั้ง นอกจากนี้ตอนเบรกฉุกเฉินแล้วยังหยุดไม่ทัน ก็ยังสามารถหมุนพวงมาลัยเพื่อเลี้ยวหลบได้โดยไม่ต้องถอนเท้าจากแป้นเบรกด้วย เมื่อมีระบบอิเล็กทรอนิกส์มาช่วยควบคุมแรงเบรกได้อย่างว่องไวแม่นยำ วิศวกรก็เลยสามารถพัฒนาเพื่อเพิ่มความปลอดภัยและความสบายให้แก่ผู้ขับขี่ได้อีกมากมาย อย่างแรกคือ เอามาใช้กลับทางกับตอนเบรก นั่นคือดัดแปลงเป็นระบบเสริมป้องกันล้อหมุนฟรี โดยใช้เซ็นเซอร์วัดความเร็วประจำล้อขับเคลื่อน ซึ่งก็คือเซ็นเซอร์ตัวเดียวกันของระบบ ABS นั่นเอง พอได้สัญญาณว่าล้อขับเคลื่อนความเร็วเกินควร และยังหมุนเร็วกว่าล้อที่ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วย นั่นแสดงว่าล้อนั้นหมุนฟรีแล้ว ระบบควบคุมจะหุบลิ้นผีเสื้อ หรือลิ้นคันเร่ง เพื่อลดกำลังของเครื่องยนต์ลง ขณะเดียวกัน ต้องเบรกล้อที่กำลังเริ่มหมุนฟรีให้ทันการด้วย โดยนำพลังงานและความดันจากปั๊มไฟฟ้าในระบบควบคุมแรงเบรกของ ABS มาใช้นั่นเอง เรียกว่าระบบป้องกันล้อหมุนฟรีหรือ traction control ระบบนี้ยังสามารถเบรกล้อบางล้อได้อย่างรวดเร็วทันใจ เพื่อป้องกันการเสียทรงของตัวรถในทางโค้ง ไม่ว่าจะในขณะขับตามปกติแต่ใช้ความเร็วสูงไป หรือเพราะเบรกหรือเร่งในโค้งแรงเกินไปก็ตาม ระบบจะเบรกล้อที่สมควรถูกเบรกด้วยความไว ความแรง และระยะเวลาที่เหมาะสม เช่น ถ้าจะเสียหลักแบบท้ายเหวี่ยงออกนอกโค้ง ระบบนี้จะเบรกล้อหน้าที่อยู่นอกโค้งเพียงล้อเดียว เพื่อต้านอาการท้ายปัด ระบบเบรกที่ทันสมัยที่สุดในยุคนี้ จะใช้ปั๊มไฮดรอลิก แทนหม้อลมสุญญากาศช่วยผ่อนแรงแบบเก่า ปั๊มไฮดรอลิกจะสร้างความดันโดยตรง โดยมีหม้อพักเก็บความดันและรักษาความดันให้คงที่พร้อมใช้งานได้ทันทีทันใด แทนที่จะต้องออกแรงเหยียบเบรกมากน้อยตามต้องการเหมือนรถทั่วไปที่ใช้หม้อลม ส่วนแป้นเบรกของระบบนี้จะทำหน้าที่เปิดลิ้นควบคุมความดันของน้ำมันเบรกที่จะไปสู่ล้อ ระบบนี้ได้รับการพัฒนาจนสามารถเพิ่มคุณสมบัติที่มีประโยชน์กับผู้ขับขี่มากมายเช่น Soft Stop โดยระบบจะช่วยลดความดันของน้ำมันเบรกลงก่อนล้อหยุดหมุนเล็กน้อย ทำให้รถหยุดอย่างนุ่มนวล ยกเว้นถ้าคนขับเหยียบเบรกอย่างแรง หมายถึงต้องการหยุดด้วยระยะทางที่สั้นที่สุด ใช้เวลาน้อยที่สุด ระบบนี้ก็จะยกเว้นการทำงานเช่นเดียวกับตอนเข้าจอดในที่แคบ หรือไหลมาด้วยความเร็วต่ำแต่แรก เพราะถ้ามัวแต่เบรกนุ่ม อาจเลยไปชนท้ายคันหน้าที่จอดอยู่ก่อนได้ ระบบนี้ยังทำหน้าที่คอยรีดน้ำจากจานเบรกเป็นระยะ ขณะที่ขับทางไกลตอนฝนตก เพราะละอองน้ำจะเกาะที่จานเบรกจนชุ่ม พอเหยียบเบรกจะรู้สึกว่ามันทำงานช้าไป เนื่องจากผ้าเบรกต้องอาศัยเวลาในการรีดน้ำออกจากจานเบรก เซ็นเซอร์วัดสัญญาณเม็ดฝน จะส่งข้อมูลให้ระบบควบคุม เพื่อให้ระบบเบรกทุกล้อทำงานเบาๆเป็นช่วงๆ เพื่อคอยรีดน้ำจากจานเบรก ยิ่งกว่านั้น เมื่อใดก็ตามที่คนขับรถถอนเท้าออกจากคันเร่งอย่างรวดเร็ว เซ็นเซอร์จะส่งสัญญาณสู่ระบบควบคุมว่า คนขับต้องการเบรกแน่นอน ระบบนี้จะเบรกแบบเบาๆรอไว้เลย เพื่อให้ผ้าเบรกกดจานเบรกรอไว้ ไม่ต้องสูญเสียทั้งเวลาและระยะทางเบรก ขณะเบรกฉุกเฉิน ยังมีระบบป้องกันรถไหลเมื่อออกรถบนทางชัน เซ็นเซอร์วัดมุมของตัวรถจะบอกว่ารถถูกเบรกหยุดอยู่บนเส้นทางชันหรือเปล่า ถ้าใช่ ระบบเบรกจะยังทำงานอยู่ แม้คนขับจะยกเท้าออกจากแป้นเบรกแล้วก็ตาม เมื่อคันเร่งถูกเหยียบระบบเบรกถึงจะคลาย ระบบสุดท้ายคือระบบช่วยเบรกตอนรถติด ระบบนี้จะรับรู้ว่ารถติดด้วยเซ็นเซอร์ความเร็ว ถ้าคนขับถอนเท้าจากคันเร่งค่อนข้างเร็ว ขณะใช้ความเร็วต่ำกว่า 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบอัตโนมัติจะเบรกรอไว้ตั้งแต่เริ่มถอนคันเร่ง ถ้ายังไม่พอ ผู้ขับก็สามารถเหยียบเบรกเพิ่มได้ และหากติดตั้งเรดาร์วัดระยะห่างจากคันหน้า ระบบจะเบรกและเร่งแทนผู้ขับได้เลยตอนรถติด ทั้งยังช่วยรักษาระยะห่างจากรถคันหน้าให้ปลอดภัยขณะขับตามได้ด้วย